เจียวหมาจีดีคิดถึง มาร้านอาหารไทยในไต้หวันเพื่อการหนีมากินเจียวหมาจี นี่แล้วก็กุ้งใหญ่นะ น่าจะแบบ import มาจากอยุธยา วันนี้นะคะเรามากินอาหารไทยสไตล์ไต้หวันกันดีกว่า เป็นสิ่งที่คิดถึงมากๆในไต้หวันค่ะทุกคนแบบว่าอะไรทำไมต้องมากินอาหารไทยสไตล์ไต้หวันเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เจียวหมาจีดีคิดถึง มาร้านอาหารไทยในไต้หวันเพื่อการหนีมากินเจียวหมาจี หน้าตาเหมือนยำไก่ทอดนะครับแต่บอกเลยว่ารสชาติมันไม่ใช่ต้องมาหากินที่ไต้หวันเท่านั้น นี่ รสชาติน้ำยำหวานหวานหอมหอมมันมีกลิ่นงาแหละเดี๋ยวฉันคิดไปเองแล้วก็มีกลิ่นพริกหอมหอมกระเทียมสับผักชีมีครบ เรื่องของเรื่องก็คือเจียวหมาจีเนี่ยทำไมต้องแบบคลั่งมากใช่ไหมเพราะว่ามันดังมากที่ไต้หวันแบบถ้าเราเดินเข้ามาในร้านอาหารไทยในไต้หวันนะสิ่งแรกที่เขาจะเขียนว่าแนะนำเลยก็คือเจียวหมาจีมันดังมากขนาดที่แบบมีโรงงานทำขายใช่ไหมเป็นแพ็คเหมือนแบบให้เอาไปปรุงเองที่บ้านได้มีไก่แพ็คพร้อมน้ำซอสพร้อมนะเอาไปซื้อแล้วก็อุ่นกินได้เลยอะไรอย่างนี้ดูเป็นอาหารประจำชาติอย่างหนึ่งเป็นอาหารไทยประจำชาติไต้หวันอยากบอกว่าให้คนไทยนำเข้าสิ่งนี้ด้วยนะคะมันอร่อยมากจริงๆคิดถึงมากเพราะว่าตอนเรียนเนี่ยกินแบบแทบทุกเที่ยงเลยและนี่ก็คือเมนูยอดฮิต number one อีกอย่างหนึ่งของร้านอาหารไทยในไต้หวันนะคะ เยื่อเลี่ยงชาปิ่ง เหมือนข้าวมันกุ้งไหม
เหมือน
คล้ายๆแต่กินแล้วมันก็แค่แบบคล้ายๆนะ กินไป กรอบๆมาไต้หวันแล้วต้องกิน1เจียวหมาจี2เยื่อเลี่ยงชาปิ่งรสชาติคล้ายๆเหมือนกินทอดมันกุ้งอ่ะแต่ว่าทอดมันอ่ะมันจะเป็นแบบเหมือนชุบเกล็ดขนมปังใช่ไหมแล้วทอดแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแป้งปอเปี๊ยะโปะไว้มันก็เลย texture ไม่เหมือนกันนิดนึงนะเพราะฉะนั้นนะเหมือนดูเหมือนที่ไทยมีแต่มันไม่มีอ่ะเพราะฉะนั้นต้องมากินที่ไต้หวันเลยเนื้อหนาๆอย่างนี้เลยแต่บางร้านก็จะเป็นแบนๆเนาะ
ใช่ร้านนี้หนาพิเศษ
original จะแบบแบนๆนะร้านนี้ก็คือหนาพิเศษกะเพราหมูค่ะหน้าตาก็เหมือนจะใช่เดี๋ยวต้องลองกินดูผัดกะเพราที่ไต้หวันนะคะจะต้องไม่ใส่ใบกะเพราแต่ใส่เขาจะใส่โหระพาแทนนะคะเขาจะใส่โหระพาแทนนะคะบะแมนหรือเปล่าผัดกะเพราก็ต้องใส่กะเพราสิคะ เป็นผัดกะเพราแบบไต้หวันจริงๆเรียกว่าเป็นอาหารฟิวชั่นแล้วกันเป็นกินอย่างเงี้ยมันมีความหอมของโหระพาที่มาแทนของใบกะเพราหอมหัวใหญ่สับนะคะ นี่คือผัดถั่วแขกซึ่งมันแบบไม่ได้เกี่ยวกับเมนูอาหารไทยหรอกแต่เห็นมีในร้านแล้วชอบผัดถั่วแขกที่ไต้หวันมากอร่อยถั่วมันอ้วนๆหวานๆกรอบๆกรึบๆเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ เป็นแบบผัดหมูกับผัดกับกุ้งแห้งอร่อยดีหอมหอม
น้องมีแบบคล้ายๆกระเทียมเจียว
ใช่เมนูนี้เป็นแบบถ้าเราเห็นที่ร้านไหนก็คือสั่งได้นะคะก็คือจะทำให้เรารอดชีวิตในมื้อนี้ไปได้แน่นอนอร่อยชาจังซูจิโต้นะคะอันนี้สั่งได้อร่อยก็คือเป็นอาหารไทยสไตล์หยุนหนานเลยฉันว่าแต่อร่อยมากนะนี่คือรสชาติที่คิดถึงที่ไต้หวันมากปลาทอดราดส้มตำนะคะ อุ้ยหอมไหมหอมอยู่ได้ส้มตำน่ะ อันนี้รสชาติเหมือนร้านอาหารในกรุงเทพอ่ะเป็นรสชาติที่คนไทยชอบได้เลยนะ
แปลว่าเก่งมากเลยนะ ดูบ้าง
อร่อยไข่เจียวหมูสับ ไข่เจียวหมูสับก็คือเหมือนไข่เจียวหมูสับไข่เจียวหมูสับก็คือเหมือนไข่เจียวหมูสับโอเคเหมือนไม่เหมือนก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วต้มยำกุ้งเขานะคะ ก็เหมือนนะต้มยำน้ำข้น กะทิก็แบบไม่ปลอมนะ กุ้ยน้ำอร่อยอ่ะซดอร่อยเลยอ่ะต้มยำกุ้งอร่อยนี่แล้วก็กุ้งใหญ่นะน่าจะแบบ import มาจากอยุธยา กุ้งหวานเด้งมากอ่ะเคยไปกินที่ตลาดปลาแล้วกุ้งที่นี่แบบทั้งตัวใหญ่ทั้งหวานนะแล้วมันชื่อว่าไทกัวชาด้วยนะแบบชื่อกุ้งไทยว่างั้น
แต่ import มาจากอยุธยาจริงๆ
จริงเหรอ
อืมเอามาเลี้ยงแค่50 ปี
กุ้งเนี่ยเอามาจากอยุธยา
ใช่ใช่
แล้วใครเลี้ยง
ชาวประมาชาวประมง
ชาวประเมิงชาวประเมิง
ชาว ประมงที่พิงตงค่ะเพราะว่าอากาศชื้น
ล่อ เหมาะกับกุ้ง
และอบอุ่นเหมาะกับกุ้ง
อยุธยา
ใช่ใช่
เอาแม่กาลเกตนี่
เออใช่
เอากาลเกตโอ
ชาติที่สามค่ะอยู่ไต้หวันค่ะ
้ แล้วแฟนอยู่ชาติไหน
แต่ อยากไม่เกิด
ชาติหน้าเหรอดูสิคะเดิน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  กุ้งสดนะ
กุ้งยังไม่ตาย
ถ้าให้ไม่เสือ อร่อยต้มยำกุ้งคือฟังนะ ร้านนี้ต้มยำกุ้งอร่อยแล้วก็ขนมหวานสุดฮิตนะคะของร้านอาหารไทยในไต้หวันก็คือ
真的
หมอหมอจาจานะคะไม่ใช่หมอหมอชาชาพูดให้มันชัดนะเหมือนสาคูที่ไทยเลย
สาคูรวมมิตร
สาคูรวมมิตรนี่ไงมีนี่ละหนึ่งอะไรนี่บักมี่กัวโหลมี่โคโหลมี่นะคะ
ขนุน
แล้วก็ยาตาสื่อคือลูกชิด
เงาะ
ในนี่มีหงเหมาตั้น
สำเนียงอีสาน
มีเงาะอุ้ยทุกคนโอ้ยรวมมิตรแล้วก็มีอะไรนี่ตีกวามา ให้เอาตีกวาก็ยังมีมันหวานด้วย เป็นงานผสมผสานที่อ๋อให้เอายี่โถ ยี่โถแปลว่าเผือกไม่ใช่แปลว่าเผือกโอเคโอ้ยอร่อยเด้อเอายังไม่ได้กินเอายังไม่ได้กิน ใครมาไต้หวันแล้วก็อย่าลืมมาลองชิมอาหารไทยสไตล์ไต้หวันดูนะคะมันอร่อยนะคะอย่ามาด่าเขานะคะแค่มันไม่เหมือนไทยคิดซะว่ากินอาหารฟิวชั่นทีเรายังกินอาหารญี่ปุ่นฟิวชั่นฝรั่งได้เลยแล้วก็กินอาหารไทยฟิวชั่นกับไต้หวันก็ได้ค่ะ